เอ๊ะเห็นแวบๆ ใครขอให้แอดทำประวัติ Cutty Sark กันนะ คุณผู้ชมท่านไหนเป็นคนขอมา อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ Cutty Sark เป็น blended Scotch Whisky ที่มีประวัติค่อนข้างน่าสนใจอีกหนึ่งตัว เพราะชื่อของวิสกี้แบรนด์นี้มันมาจากชื่อของเรือสำเภาค่ะ แอดคิดว่าทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเรือสำเภามันจะเกี่ยวข้องยังไงกับวิสกี้ งั้นก็อย่ารอช้าเลยค่ะ เราไปค้นหาคำตอบกันเลยดีกว่า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ย้อนกลับไปในอดีต Cutty Sark เป็นหนึ่งในเรือสำเภาที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เคยออกเดินเรือเลยค่ะ Cutty Sark สร้างขึ้นในเมืองดัมบาตัน ประเทศสกอตแลนด์ ในปี 1869 เรือลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในเรือสำเภาที่เคยถูกสร้างขึ้น แต่มันยังเป็นหนึ่งในเรือสำเภาที่เร็วที่สุดอีกด้วย และชื่อ Cutty Sark ก็ถูกตั้งชื่อตามเสื้อเชิ้ตของแม่มดในบทกวีโรเบิร์ต แรบบี้เบิร์นส์ในปี 1791 ค่ะ ในตอนนั้น Cutty Sark ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขนส่งชาจากประเทศจีนไปยังลอนดอนโดยเร็วที่สุด Cutty Sark เดินทางไปทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งก็จะบรรทุกชามากพอที่จะชงได้มากกว่า 200 ล้านถ้วย เอาง่ายๆคือ พวกเขาขนชาเข้าอังกฤษปีละ 30 ถึง 50 ล้านกิโลกรัมค่ะ แต่เรือเกี่ยวอะไรกับวิสกี้ ไปฟังค่ะ Cutty Sark ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 1923 ซึ่งมันกำลังอยู่ในช่วงของ Prohibition Era ในสหรัฐอเมริกาพอดี Prohibition Era เป็นชื่อเรียกของยุคห้ามขายเครื่องดื่ม alcohol ในสหรัฐ ตั้งแต่ปี 1920 ถึง 1933 ตอนนั้นในรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่า ห้ามผลิต ห้ามขาย ห้ามนำเข้า ห้ามขนส่ง เครื่องดื่ม alcohol ทุกชนิดเลยค่ะ แต่ถามว่าในความเป็นจริงมันห้ามได้ไหม คำตอบคือไม่ค่ะ บริษัท Burley Bowles and Rudd ที่ก่อตั้งโดยฟรานซิส เบอร์ลีย์และฮิว รัต winemaker ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น พวกเขาได้ไปพบกับศิลปินชาวสกอต เจมส์ แม็กเบย์และได้พูดถึงการทำ blended วิสกี้ที่มี character เบา และอยากจะส่งออกไปทั่วโลก พวกเขาจึงใช้ช่องว่างของ Prohibition Era หันมาผลิตวิสกี้ นั่นคือ Cutty Sark ซึ่งในช่วงเวลานั้นเรือสำเภา Cutty Sark ก็เพิ่งจะเข้าไปเทียบท่าในลอนดอนพอดีเลยค่ะ เขาเลยเอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์วิสกี้มันซะเลย ในช่วงหลังของปีนั้น Cutty Sark ถูกลักลอบนำเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อสนองความต้องการของนักดื่มทั้งหลาย โดยมีบิลแมคคอยผู้ที่มีชื่อเสียงในฐานะนักลักลอบจำหน่ายสุรารายใหญ่ ลักลอบนำสปิริตหนีภาษีเข้าสู่ตลาดมืด สินค้าที่เขาลักลอบเอาเข้ามานั้นล้วนแต่เป็นของคุณภาพสูง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Cutty Sark นั่นเอง แม้ว่ากัปตันบิลแมคคอยจะถูกทางการจับกุมไปในปลายปี 1923 แต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันก็เพียงพอที่จะทำให้รสชาติของ Cutty Sark เป็นที่นิยมของคนรักวิสกี้ได้ จนถึงกับมีฉายาว่า The Real McCoy ถามว่าทำไมตอนนั้นเขาต้องลักลอบเอาสปิริตเข้าไปขาย แอดจะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ ในยุค Prohibition Era เนี่ย เขาก็มีการแอบต้มเหล้ามูนไชน์นะคะ แต่รสชาติของเหล้ามูนไชน์มันช่างไม่ดีเอาเสียเลย นี่จึงเป็นที่มาของการลักลอบนำสปิริตเข้ามาจำหน่าย แถมผู้บริโภคก็ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเสียด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามูนไชน์มันคือเหล้าอะไร มีที่มาที่ไปเป็นแบบไหน คุณผู้ชมสามารถไปดูได้ใน Al Society EP 210 ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ยุคห้ามถูกยกเลิกในปี 1933 Cutty Sark ก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ทำให้การส่งออกเป็นเรื่องง่ายสำหรับ Burley Bros and Rudd ไม่ถึง 30 ปีต่อมา ในปี 1961 Cutty Sark ได้กลายเป็นสกอตวิสกี้ตัวแรกที่ขายได้มากกว่า 1 ล้านลังในสหรัฐอเมริกาค่ะ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า 70% ของคนที่ดูช่อง Al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ปี 1936 อีดิงตันได้กลายเป็นซัพพลายเออร์วิสกี้เพียงรายเดียวสำหรับส่วนผสมของ Cutty Sark จนกระทั่งถึงปี 2010 เมื่ออีดิงตันตัดสินใจซื้อแบรนด์มาจาก Burley Bros and Rudd ซึ่งเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์ 87 ปี กับพ่อค้าผู้โด่งดังในลอนดอนไปเป็นที่เรียบร้อย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าของคนใหม่ชาวสกอต ก็ได้ปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ของแบรนด์ และเปิดตัวผลิตภัณฑ์หลัก 2 ตัว ได้แก่ Cutty Sark Storm ในปี 2012 และ Cutty Sark Prohibition ในปี 2013 ซึ่งเป็นตัวฉลองครบรอบ 80 ปี นับตั้งแต่การยกเลิก Prohibition Era ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัว Original กับตัว Prohibition จะมีฉลากไม่เหมือนกันนะคะ อย่างฉลากของตัว Original เราจะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองสดใสเลยใช่ไหมคะ แต่แอดจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นสีเหลืองค่ะ ความตั้งใจของบริษัทเนี่ยเขาอยากจะให้มันเป็นสีครีม แต่เนื่องจากข้อผิดพลาดในการพิมพ์ ฉลากจึงมีสีเหลืองสดใส พอพิมพ์ออกมาแล้ว บริษัทกลับชอบพื้นผิวสีเหลืองมากกว่า ก็เลยไม่มีการแก้ไข แล้วก็ฟันธงให้ใช้สีเหลืองไปเลย ซึ่งเมื่อรวมกับตัวเรือแล้ว มันก็ดูโดดเด่นไม่ใช่น้อยเลยค่ะ แต่พอมาเป็นตัว Prohibition ตัวนี้จะใช้ฉลากสีขาวดำค่ะ แล้วก็ไม่มีสีสันสดใสใดๆเลย ตัวนี้นอกจากจะทำออกมาเพื่อฉลองครบรอบ 80 ปี หลังจากยุค Prohibition Era สิ้นสุดลง มันยังถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่บิลแมคคอยผู้ลักลอบนำเข้าสปิริตในยุคนั้นด้วยล่ะค่ะ ตัว Original เนี่ยจะมีปริมาณ alcohol อยู่ที่ 40% และตัว Prohibition จะมีปริมาณ alcohol อยู่ที่ 50% นะคะ แล้วคุณผู้ชมเห็นภาพวาดของเรือสำเภาที่ปรากฏอยู่บนขวด Cutty Sark ไหมคะ ภาพวาดนี้มันถูกวาดโดยศิลปินชาวสวีเดน ชื่อคาร์ล จอร์จ ออกัสต์ วอลลิน โดยทางบริษัทยังใช้ภาพวาดนี้มาตั้งแต่ปี 1955 จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ คาร์ล จอร์จ ออกัสต์ วอลลิน เขาเป็นจิตรกรชื่นชอบการวาดอะไรที่มันเกี่ยวกับทะเล ไม่ว่าจะเป็นภาพเรือ กะลาสี หรือภูมิทัศน์ชายฝั่ง และภาพวาดเรือสำเภาที่อยู่บนฉลาก Cutty Sark ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขาด้วยล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Cutty Sark Blended Scotch Whisky ที่คุณผู้ชมขอมา คุณผู้ชมยังคงขอแบรนด์ในดวงใจกันเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แอดจะพยายามทำให้ได้ครบทุกคนเลย ใครเคยขอมาแล้ว แต่แอดยังไม่ได้ทำให้ ก็มาทวงถามกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ เพื่อมันตกหล่นไป แอดจะได้เห็นอีกครั้งนะคะ ส่วนใครชอบคลิปที่แอดนำมาฝาก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ